ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดภาพประทับใจนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำพวงมาลัยไปกราบซ้อนุชเนื่องในโอกาสวันแม่ครับ ล่าสุดครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็โอ้โหน่ารักมากๆนะครับ ได้นำมาลัยเนี่ยไปกราบซ้อนุชนะครับ จนซ้อนุชได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ สุขสันต์วันแม่จ้า ลูกสาวคนโต พี่อิงอิงนะครับ ซึ่งคำว่าอิงอิงเนี่ยก็เป็นน้องลำแพนนะครับทุกคนที่ชอบเรียกพี่อุ๋งอิงนะครับ เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆครอบครัวนี้นะครับ ไม่ต้องแปลกใจครับทุกคนทำไมซ้อนุชแล้วก็บอสโจเนี่ยถึงรักน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมาก เหมือนลูกสาวแท้ๆคนหนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเห็นไหมครับ รู้จักความรู้จักภาษามากๆครับทุกคน เนื่องในโอกาสวันแม่ก็นำพวงมาลัยไปไหว้ซ้อนุชเรื่องในโอกาสวันพ่ออุ๋งอิงก็ไหว้พ่อโจครับทุกคน นี่คือสิ่งที่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงทำมาโดยตลอดครับ และวันนี้โอ้โหนะครับเราเชื่อว่าซ้อนุชเนี่ยประทับใจแน่ๆ ถ้าเป็นภาษาบ้านเรานะทุกคนถ้าเป็นลูกก็จะบอกว่าโอ้ได้ย้อนคัก ลูกสาวคนนี้จักแม่นได้ย้อนคักนะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยตั้งแต่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยก้าวเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ งานมีทุกวันครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่างานต่างๆ ที่วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังไม่เคยได้รับ ก็ได้รับครับทุกคนอย่างเช่นนะครับทุกคนงานพรีเซนเตอร์งานที่แบบว่าโอ้โหได้รับเป็นสปอนเซอร์หลาย ๆ ตัวแบบนี้ครับทุกคน นี่คือน้องครับทุกคนมาเปลี่ยนแล้วก็มาสร้างกระแสมาเป็นตัวดึงดูดให้กับวงครับทุกคนนี่คือลูกสาวที่ได้ย้อนหลายนะครับทุกคนเนาะก็ขอแสดงความดีใจกับบอสโจแล้วก็ซ้อนุชด้วยกันแล้วกันนะครับที่ได้บุคลากรเพชรเม็ดงามเม็ดนี้ก้าวเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับและอีกหนึ่งสิ่งที่เราลืมไม่ได้นั่นก็คือ ผู้ผลักดันผู้ที่อยู่เบื้องหลังนั่นก็คือซ้อนุชบอสโจเนี่ยนะครับทุกคนที่ทุ่มทุนสร้างทุ่มทุน ทุ่มเทงานให้กับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง สร้างน้องนะครับเป็นอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงจนถึงทุกวันนี้นะครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยลูกสาวนะครับ และวันนี้โอ้โห ซ้อนุชโพสต์เอาไว้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆครับทุกคนด้วยความน่ารักเนาะและทุกคนเข้าไปดูหน้าปกซ้อนุชนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเอารูปน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงและครอบครัวนะครับ ขึ้นหน้าปกอยู่เลย ไม่เปลี่ยนแปลงใดๆเลยนะครับ ทุกคนสำหรับซ้อนุชน่ารักมากๆครับ แล้วก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยถือว่าเป็นลูกอีกหนึ่งคนเลยที่ซ้อนุชแล้วก็บอสโจเนี่ยรักมากๆครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะรับเป็นลูกบุญธรรมโดยกฎหมายหรือไม่กฎหมายอิมมองว่าเนี่ยเขาก็รักแล้วก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงขนาดนี้แล้วจริงๆการจดมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยครับสำคัญกับการที่เขาเนี่ยรักอุ๋งอิงมากน้อยแค่ไหนมากกว่าครับทุกคนนี่คือสิ่งที่แฟนคลับควรจะโฟกัสนะครับทุกคน อันนี้ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมมากๆเลยนะ ที่เวลาซ้อนุชเนี่ยได้มาแชร์ลูกสาวบ่อยๆ อย่างอุ๋งอิงได้เป็นพรีเซนเตอร์ซ้อนุชก็มาแชร์แสดงความยินดีกับลูกสาวนะครับหรืออุ๋งอิงเนี่ยทำกิจกรรมอะไรครับทุกคนซ้อนุชบอสโจเนี่ยก็เข้ามาแชร์ก็เข้ามาชื่นชมลูกสาวคนนี้นะครับและหนึ่งสิ่งเลยที่เราได้เห็นมาโดยตลอดเนี่ยอุ๋งอิงเนี่ยจะชอบโทรถามซ้อนุชนะบอกว่า แม่นุชเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าช่วงนี้ซ้อนุชก็กำลังแบบว่าตั้งท้องน้อง YouTube อยู่ใช่ไหมครับ จะมีคลิปหนึ่งที่ วันนั้นเนี่ยเสี่ยนนท์ได้มีการโทรหานะครับโทรหาซ้อนุชครับทุกคนแล้วก็โอ้โหนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยถามซ้อนุชบอกว่าแม่นุชเป็นยังไงบ้าง ดูแลสุขภาพเจ้าของในเด้อจ้านะครับอุ๋งอิ๋งก็บอกกับซ้อนุชไปอย่างนั้นครับทุกคนน่ารักมากๆลูกสาวนะครับนะแล้วก็วันนี้ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วสำหรับภาพประทับใจนะครับแล้ววันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เข้าไปในโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเพื่อที่จะไปรับบทนะทุกคนของลำเรื่องต่อกรแล้วก็วันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าอุ๋งอิ๋งจะได้รับบทกรลำไหนครับทุกคนซึ่งวันนี้ลูกสาวก็แบบโอ้โหน่ารักมากๆแล้วช่อง YouTube แต่ละช่องคือคึกคักมากๆวันนี้อุ๋งอิ๋งไปที่โดมนะครับทุกคนมีหลายช่องที่ไปถ่ายทำน้องเนี่ยเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับเนาะอ่ะซ้อนุชนะครับทุกคนก็ได้มีการโพสต์เอาไว้นี่เลยครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เลยนะครับตอนนี้โอ้โห ยอดไลค์ยอดแชร์นี่คือเยอะมากจริงๆนะ นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปส่องคอมเมนต์บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับทางด้านพ่อการชัยวิไลศิลป์นะครับก็บอกโอ้โหนะครับน่ารักมากนะครับนะเป็นภาพที่สุดประทับใจสุดๆนะครับ นะครับเป็นภาพที่น่ารักมากเลยครับชอบภาคนี้มากเลยค่ะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งค่ะนะครับดีต่อใจมากเลยค่ะอีหล่าหูจากความหลายนะครับน่ารักอบอุ่นมากเลยครอบครัวอบอุ่นนะคะรักนะคะคุณแม่นี่อ่านคอมเมนต์นะครับอ่านแบบรัวมากเลยนะอุ้มอิ่มข่าวกระแสคือตาดีมากนะฮะ นะครับโอ้โหแฟนๆเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆนะครับนะ อ่าเดี๋ยวอุ้มอิ่มก็จะไปแสดงความคิดเห็นนะครับอย่าลืมไปกดความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นอุ้มอิ่มด้วยนะครับตอนนี้โอ้โหแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือเข้าไปกดแชร์กันแบบรัวๆกันเลยนะครับนะซ้อนุชลงเอาไว้นะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับทุกคนบอสโจก็มาแชร์นะครับพร้อมเขียนอิโมจิหัวใจด้วยนะสำหรับบอสโจยมนินทร์นะครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยนะครับ เป็นภาพที่น่ารักสุดๆนะครับน่ารักมากทุกคน ซ้อนุชซ้อนุชก็น่ารักมากนะครับเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้แล้วเย็นเนาะมี่มองมองว่าเวลาอยู่ใกล้ซ้อนุชอะเวลาเราไปเจอท่านอย่างเงี้ยอยู่ใกล้แล้วเย็นอยู่ใกล้แล้วมีแต่ความเขาเรียกว่าอะไรมีแต่ความดีอะมีแต่ความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะแล้วก็ก็ซ้อนุชเนี่ยรักแล้วก็เมตตาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาตลอดนะอย่างช่วงแรกๆที่น้องเข้ามาใช่ไหมครับหาชุดในสมัยที่ตัวเองสาวๆนะทุกคนถ้าทุกคนยังจำเหตุการณ์นี้ได้ซ้อนุชเนี่ยจะหาชุดที่ตัวเองสาวๆใส่ให้น้องอุ๋งอิ๋งใส่ ในตอนนั้นอุ๋งอิ๋งก็ยังไม่ได้มีเสื้อผ้าอะไรเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนพออุ๋งอิ๋งไปตอนนั้นน่าจะไปงานงานศพไหมของ ของทางด้านพ่อหลอดเนาะแม่นกตอนนั้นซ้อนุชเนี่ยก็ได้มีการแบบว่าอ่า เอาชุดนะครับให้กับน้องใส่ในสมัยเป็นสาวก็คือสวยมากตอนนั้นอะถ้าทุกคนยังจำได้เนาะเป็นคลิปแรกๆที่พวกเราแบบว่าติดตามกันเลยอะนะครับอ่ะน่ารักมากๆนะครับทุกคนนะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็นะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวทุกเคลื่อนไหวของอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็หลังจากที่น้องเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะรับกรลำเสร็จพรุ่งนี้ก็ต้องไปกรุงเทพมหานครต่อเนาะทุกคนรายการคุยแซบโชว์เลื่อนแล้วก็ไปรอถ่ายของหมอลำไอดอลต่อหมอลำไอดอลต่อนะทุกคนก็จะเป็นรายการตีสิบ สีเบเยอร์โอ้โหแล้วก็มาที่วัดหลวงปู่ศิลาอีกนะครับทุกคนคือแบบงานแน่นสุดๆอุ๋งอิ๋งนะ งานแน่นมากลูกสาวนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับแล้วก็ตอนนี้คืออุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะของของคนศรีสะเกษเลยนะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยเวลาอุ๋งอิ๋งไปปรากฏตัวที่ไหนเนี่ย คือแฟนๆเนี่ยแห่ตามไปครับทุกคนอย่างผามออีแดงคือคึกคักมากๆนะครับทุกคน นะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเนาะเดี๋ยวนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนยังไงก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ support อุ้มอิ่มข่าวกระแสเสมอมานะครับรักพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนมากเลยอ่ะหนึ่งปีกว่าๆเราก็ยังอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากมายจริงๆนะครับแล้วก็ เราจะอยู่แบบนี้ด้วยกันไปตลอดเนาะอย่าไปไหนนะครับขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับฝากกดติดตามอุ้มอิ่มด้วยนะครับ